รายการนี้อาจมีคำหยาบคายเอ้ยหยาบคายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดใครรับไม่ได้ก็ดูต่อไปเถอะนะครับ โอเคครับก็พบกับผมนะครับ Suzaki kaizama กับ ใครเอ่ย
ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นะครับจากคลิปเก่าเลยนะ วันนี้เราก็จะเล่น Don't Starve Together ครับแล้วก็มีมอดอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตอนเราก็ไม่แค่ตัวละครนั่นแหละเออ มามาดูกัน อืม
เขาเป็นแล้ว
เล่นตัวดีๆวะ ผม รอเขาดี งั้นผมเอาเป็นโซโลทำไม่ได้วะ
กำลังโหลดกระบิ่งติ้งติ้งอยู่แป๊บนึงนะ บิลสันกับบิลโลแล้วก็วูฟแก๊ง <coughs> เลือกตัวละคร
เราเลือกเป็นโซโลแล้วกันครับ น่าจะโอเคน่าจะโอเคนะไม่ได้ไม่เคยลองเล่นเหมือนกันไอโซโลเนี่ย โอเคอันนี้ดาบ เออมันนี่
ลูฟี่
โอ้
อุซป
ปอกใส่ดาบโลโซโล
อุซปมาแล้วอุซป
เจอโซคนไม่รู้เพ่ มีดาบด้วยนะโซโลเนี่ยเออ ก็ปกตินะ ผมผมไม่ดูวันพีนะปกติปกติผมไม่ค่อยจะได้ดูเป็นวันพีนะเออ แต่ก็พอได้อยู่ เน็ตกูนี่ก็กากซะเหลือเกิน นะครับ เฮ้ย พี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ย พี่มัง
อืม
โซโลเอาดาบตัดไม้ได้
ใช่เหรอ
ดูดิมามาดูมาดู นี่นะนี่นะ เดี๋ยวนะอันนี้
ไอ้ฟินฟินพี่ขอทางนั้นอ่ะ
เออเออไอ้เหี้ยดาบตัดไม้ แล้วดาบไม่มีเงินหมดเลยนะ
เก็บเก็บ ผลผลมันกินได้นะ
อันอันนั้นรู้ละอันนั้นรู้ละ ทำไมตอนเล่นชอปเปอร์ไม่เจอเห็ดเลยวะทำไมตอนเล่นโซโลเสือกเจอเห็ดวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โซโล warp ได้เอเค เฮ้ยโซโล warp ได้พี่
มันเร็ว มันเร็วเปล่า
เออมัน มันพุ่งเลยมันพุ่งเลยอะ แม่ดีเหลือเกินเนี่ยปิ๊บ ปิ๊บแปะ หาอาหารได้แล้ว ดูนี่นะพี่พี่ดูนะดูนะเนื้ออ่ะอ้าว ของกู
เอา
ดิปี้ เฮ้ยทำไมพี่ตีไก่ไก่
เอาหนังกระติกนี่
นังกะติก
หนังติ๊กหนังติ๊กหนัง
แต่อ๋อแต่ผมก็ต้องใช้นั่นน่ะผมก็ต้องใช้ที่ขุดขุดหินอยู่ดิ
ขุดหินไม่ได้ ดาบบินหมดเลย
เออ โอ้ยเกิดดาบขุดหินได้จริงดาบคงแบบไม่มีอะไรไม่เหลือชิ้นดีอะ แปะ มาชิวเรื่องการหาอาหารมาก แต่หาเยอะไปก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวแบบอะไรอ่ะ เออเออนั่นแหละ
อุซบอุซบหิวหิว เฮ้ยตรงนี้ทรัพยากรเต็มเลยเซฟมา
ดีแล้วแป๊บนึงผมตัดไม้อยู่แป๊บนึง
ทั้งแครอททั้งอาหารเดี๋ยวเรื่องหาอาหารไว้ใจกูเลยมึงหาทรัพยากรอย่างอื่นเลย
อาหารมันก็ไว้
พอกู พอกูยิงได้
เฮ้ยแต่ผมพุ่งแต่ผมวับแต่ผมบิงไม่หาได้
เฮ้ยมีพังมีจะพังด้วยด้วยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย
อาวุธเหรออาวุธพี่เหรอ
ไอ้ ค้อน <laughs> ค้อนเนี่ยกูจะเอาไปตีอะไรวะ
น่าอาจจะโคตรแรงเลยก็ได้นะเว้ยคอนเนี้ย
แป๊บนึงนะ
ปุ๊บปุ๊บตัดต้นไม้ไปนะครับเอ๊ะสบายซะเหลือเกินโซโลเนี่ยมีดาบ แต่ดาบตัดต้นไม้นี่ก็สุดๆเลย อันนี้ผมผมไม่ค่อยได้ดูวันพีซเท่าไหร่นะ อืม แต่พอรู้นิดๆหน่อยๆอ่ะรู้จักอ่ะไม่ใช่พอรู้จักก็ก็พอเคยผ่านตาบ้างนะ เครื่องไซแอน เห็นดาบแต่ละอันเห็นเขาบอกว่ามันมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันแต่ละอันนะ ไม่รู้ยังไงนะ ตุบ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 
เหรอ
อ่า เฮ้ยแต่โซโลอาหารก็ไม่ค่อยลดนะเนี่ยพี่ อาหารมีสองร้อยแต่ลดไปสี่สิบแล้วตอนนี้ รู้มันเลยอ่ะนี่เว้ย อืมขวาไม่ต้องการเรามีดาบ โอเค
มีของพังไหม
ไม่มี ดาบดาบไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่พัง นอกจากดาบที่คาบอยู่อ่ะมันจะพังได้ อ่า แต่โซโลนี่มันบิงได้ไม่โคตรเกรียนเลย ดูเน็ตผมสิโอ้โห สีแดงเลยอ่ะสุดๆเลย
ไม่ทำอะไรวะ
อะไรวะ
เนี่ยถืออยู่เนี่ย
อะไรวะ เอาไว้ดูกล้องส่องทางไกลเหรอ
ไม่รู้
ช่างมันเถอะ
แต่มองได้ไกลนะอุซบแม่งมองได้ไกลอ่ะ
ก็มันมีอันนั้นไม่ใช่เหรออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรวะ จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮาคิเออมันมีฮาคิไม่ใช่เหรอ ฮาคิแห่งการฮาคิแห่งการสังเกตอะ
เนี่ย กูมองได้ถึงก้อนเมฆอ่ะ
ผมก็มองได้ถึงก้อนเมฆนะ แต่ว่าพอถึงก้อนเมฆปั๊บมันจะนั้นอ่ะมันจะเลิกมองอ่ะมันจะกลับมาเป็นมุมมองเดิมอ่ะ เออ
พี่ได้เรื่อยๆ
ใช่เหรอ มีเอาพี่นี่ พี่แต่ผมว่าอย่าเพิ่งเก็บเลยดีกว่าเดี๋ยวมันแบบเดี๋ยวหมดไง
เดี๋ยวหมดนะไปสร้างบ้านตรงนี้ดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว หมดไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเน่าเออเฮ้ยเฮ้ยมือเรามือเรามือเรามือแล้ว โอ้ มีครั้งหนึ่งผมตายโคตรโง่เลยผมเล่นเป็นชอปเปอร์นะครับ ชอปผมกดผมกดไปกดตรงไฟเอามือไปกดตรงไฟเว้ยชอปเปอร์ไม่เอามือไปโดนไฟตาย โอ้โห โคตรโง่ แดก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  โอเค อืม ตอนนี้ไฟยังไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวต้องคราฟล่มสักนิดนิดหน่อยหน่อยนะ พี่เดี๋ยวเรา
ใครเรียกเจริญ
เราต้อง พี่แม็ก เดี๋ยวเราเราต้องคราฟล่มเผื่อแล้วนะ ใช่ใช่ต้องคราฟล่มเผื่อ อืมอัมเบลล่า แต่นี่อันนี้นี่ทำไม่ได้ว่ะ แต่พี่แต่โซโลไม่โคตรเฟี้ยวไม่เอาปอกดาบเก็บเป็นเก็บเป็นอะไรนะเป็นกระเป๋าได้ มันทำได้ไงวะ ถ้าเกิดมันถือดาบสองมือนะนี่โคตรเท่เลยนะ แปะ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  ช่วงแรกๆก็ ยังบวกใครไม่ได้นะไม่ค่อยมีอะไรให้อะไรเท่าไหร่ โอเค ซันโทโย อืม อะไรวะ มีใบพัดอะไรด้วย ครับเลื่อนรันเขต please ทำไม่ได้วะ เอ๊ แค่นี้
เอาวะ
น่ารักพี่ดูดิเอ๊
อืม
เล่นเป็นเด็ก
เรื่องของวะเหรอ
เฮ้ยไม่เปลืองใช้ของไม่ค่อยเยอะ ใช้แค่ดอกใช้ดอกไม้อะพี่ อ๋อพี่แต่ว่าถือแล้วมันจะสมองเพิ่ม สมอง
วิ่งไปวิ่งไป
เย้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
วันไหนสมองน้อยๆก็วิ่งทั้งวัน
เออวิ่งทั้งวันนะ จิตแจ่มใสใช่ประมาณนั้น พี่นี่นะโชว์มาดูเข็น แหมโคตรดีเลย เอาเอาทำให้นึกถึงแบบ อะไรนะ
เอ้ยถ้ามีหินขอขอขอหินขอหิน
ได้ได้ได้
กูจะเอาไว้ใช้ครับเอาหินมา Thank you
กิ่งไม้ โอเค อืม minimap อืม แปะ เฮ้ยเจอ wormhole เจอ wormhole พี่
กันมา
อืมมาดูนะครับว่า wormhole จะมีอะไรแมะ มันโผล่หน่อย